เพราะห้องหนูเยอะนะคะสามสิบกว่าคนนะคะ เออเอาเอาเรียบร้อยสวยงามค่ะจีจี้ค่ะจีจี้ลูกไหนคะจีจี้เรายังไม่ได้เรียกชื่อหนูอย่าเพิ่งโชว์นะคะเขางงค่ะจีจี้อยู่ไหนคะ
อืม สวยมากค่ะ
อ่าจีจี้โอ้สวยค่ะ
สวยมากค่ะ
อืม
คุณเป็นคู่กูดแฝดเหรอคะ
อ้ออ้าวเปลี่ยนอีกหน้าหนึ่งจีจี้ เปลี่ยนหน้าที่เขียนดิดูตัวหนังสือดิงามไหมไม่ใช่หน้านี้อีกหน้าหนึ่งขยับมาอีกหน้าหนึ่งเออเอาเอาไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย
นี่ดูก่อนนะ เวลาเขียนสี่เหลี่ยมอ่ะเขาเขียนขีดลงมาทีนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาตัวหนังสือให้เราซื้อดูมาหน้านั้นนะเออเออเข้ามาใกล้ๆโอเคเอา
แล้วก็เขียนไปทาง
ต้องมีตรงนี้ด้วยเหรอ
จับคู่เสร็จยัง
ไม่ไม่ไม่
เขียนตัวหนังสือดินสอดำดีค่ะ
หมาหมาให้พูดดูก่อนว่าเวลาเขียนสี่เหลี่ยม
อ้าวหาเรียบร้อยค่ะถ้าหนูโชว์เร็วก็ไปเร็วนะคะอิงอิง
เวลาเขียนสี่เหลี่ยมนะครับ
อิงอิงค่ะอยู่ไหนอะลูกค่ะโชว์เลยลูกอืมโอเคเอาหน้าเขียนหนังสือหน้าที่หนูเขียนโอ้โอเคทำไมมันหล่นลงไป <laughs> ปู
อ้าวผู้
ปูอยู่ไหนครับ
เปิดเปิดหน้า เปิดหน้าแรกก่อน
ปูอยู่ไหนครับ
อยู่ครับ
ไหนลูกเอาส่งไว้ครับเดี๋ยวครับเพื่อนเราอีกสิบกว่าคนเพื่อนเราอีกสิบกว่าคนโอเคเปลี่ยนอีกหน้าหนึ่งเห็นแล้วอันนี้หนูดำดีเห็นแล้วค่ะหน้าตัวหนังสือเติมคำยังเออเอาเรียบร้อยซันครับขา
เต็มแล้วครับ ไอตาโปเกมอนไอ
ซัน
คอฟุกิงกาฮอลลาคิปซัมไอ
ใคร
ตาซาโปเกะ
หนูคือใครเอ้ายี่สิบสาม
ภู น้องภูดูตรงนี้นิดนึงครับหมาม่าจะบอกให้เวลาเขียนสี่เหลี่ยมนะครับ
ไปแล้วไง
เส้นแรกคือเส้นลงมาใช่ไหมครับ เส้นที่สองคือเป็นเหมือนเลขเจ็ดเห็นไหม
ยังไม่ได้โชว์ค่ะเรา เอ้าแล้วเมื่อกี้พีพีโชว์ป่ะ
แล้วเขาค่อยปิดตูดข้างล่างของสี่เหลี่ยมงงไหม
โชว์ใช่ป่ะ
ไม่ค่ะ
พีไม่ได้ส่งเราใช่ไหม
ปิดตูดแบบนี้เหรอ
อันนี้เป็นเหมือนเลขสี่หมาม่าถึงหมายถึงสี่เหลี่ยมอันแรก
ข้ามเพลงไปเหรอ
ผู้ดูสี่เหลี่ยมนะ
เอา
แบบว่า
วิธีการ
ดูตัวหนังสือหนูดิ
สีกับด้านเหรอไหนเขาลองหมุนดูหน่อยสิ
หน้าที่หนูนั่นเออหนูหน้าไหน
ไม่ใช่ อันนี้ถูกแล้ว เออเลขสี่กลับด้าน
ครูอยากดูหมุนดูอ่ะ
เอาเปลี่ยนอีกหน้าหนึ่งดิจับคู่อ่ะ
เออนั่นมันตัว H เต้นต่างหากเล่าตัว H มันเต้นอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัว H เต้นอันเนี้ยอันเนี้ยแล้วมาเต้นตัว
อืมเอา
H ยกขายกขา
อ่าซัน
อ่ะ
เป็นไงล่ะงงไหม
ลูกซันอยู่ไหนครับ
นี่นี่นี่ผู้ดู
เออนั่นมันลูก
ซัน
เลขสี่
ไหนซันครับผมอยู่นั่นใช่ไหมโอ้เห็นแล้วครับเปลี่ยนหน้าดิตัวหนังสือหนูเป็นไง
อุ้ย อ่ะ ผู้ดูก่อน เวลาเขาจะเขียนสี่เหลี่ยมตัวแรกนะครับ
ไหนดูตัวหนังสือสิ
อันนี้นะครับ
เขียนตัวหนังสือเป็นไง
ขั้นแรกเขาทำยังไงก่อน ผู้ดูก่อน ขีดลงมาเป็นเส้นตรงก่อนใช่ไหมครับ
ต่ำสิลูกไม่ใช่พลิกอีกหน้านึง
ใช่ไหม อืม
สองค่ะ
อ่า ถูกต้อง
เดี๋ยวที่เหลือทำไงแล้วเนี่ยเอ่อมาอีกหน้านึงลูกหนูพลิกพลิกกลับมาอีกหน้านึงหน้าที่เติมตัวหนังสืออะ
แล้วค่อยปิด อืม แล้วก็เขียนเหมือนตัว L ใช่ไหม
เติมคำศัพท์อะเมื่อกี้หนูเขียนตัวหนังสือเยอะๆไงครับ
มันต้องเอียงหน่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเอียงหน่อย
อ่า
เออ เข้ามาใกล้ๆลูก เข้ามาใกล้ๆ เข้ามาใกล้ๆ
อืม ดีขึ้นเลยนะ
ดึงลงมาครับดึงลงมา
ใช่ครับ
ไม่ครับยี่สิบสามไม่ใช่ครับ
ฮะ อะไรครับ
อืม
ทำตอนทีละต้น
เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สิบ
หน้าไหนครับ หน้าไหนอะไรนะ
เนื่องจากหมดเวลาหนูมีสอบนอกตารางนะคะ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สิบสี่แปะโป้งไว้ก่อน เดี๋ยวเราซื้อต้องดูว่า
เนี่ยมันมีแบบแบบไอตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ถึงถึง หนึ่งถึงสิบสี่
จบตอนสิบหกสิบ
หนึ่งถึงสิบสี่ ยังไม่ได้
อ่ะตอน
เป็น
ตรวจ
นี้ครับ
แบบว่าวิชาเรียนพิเศษไงเรียนพิเศษไง
ยังไม่มี เดี๋ยวเราซื้อถามก่อน
เรียน
อ่ะ
เขาก่อนว่า
พิเศษไงล่ะ
จะถามถามมาสเตอร์เขาว่าจะให้หนูส่งกันยังไงนะคะ เพราะว่าเราซื้อไม่มีเวลาแล้ว โอเคจีเทียนต้องเจอเซเตอร์ค่ะ หนูมีสอบนอกตารางไงเดี๋ยวหนูมีสอบนอกตาราง เจ๊เจี๊ย
อ่า สวัสดีครับคุณครูก่อน
再见老师。ถ้าเธอทำอันนี้เสร็จเธอจะได้ไปนอนพักใช่ไหม
ใช่
ไปแล้วนะ